เมื่อยบ่น้อค่ะอ้ายทารุจี
อ้าวสวัสดีครับเจ้านายเจ้านายมาหยังครับนี่
ค่ะ เอ้าก็มาเล่นนำอ้ายนั่นล่ะเนาะ
โอ้ยมาเล่นน้ำจังไดแดดก็แดดฮ้อนก็ฮ้อน
เอ้าก็อยากมาเล่นนำเนาะค่ะ
บ่ต้องมาเล่นน้ำดอก
อุ๊ยเหงื่อคือหลายแท้มา
โอ้
ตอน
บ่ต้องเฮ็ดดอกครับเจ้านายเดี๋ยวเหงื่อมันจะไปแปดเปื้อน บ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยังดอกค่ะ
บ่ทาลูกีทนไหวอยู่ครับเจ้านายฮ้อนก็สิอดเอาครับ เจ้านายขึ้นไปซะครับผมเดี๋ยวมันแดดฮ้อนเดี๋ยวมันสิดำ
บ่ร้อนดอกค่ะส่ำนี้หนึ่ง
อืม
นี่สุวรรณาลูก
ค่ะแม่
แม่มีแนวสิใส่สิไว้สิว่านลูกได้มื้อนี่
ใส่อีหยังอีกล่ะแม่
โอ้ยแม่จะให้ลูกสุวรรณานั่นออกไปเบิ่งพวกเขาบอกท่าโลกีเหตุการณ์เหตุงาน เพราะว่าเขาเป็นคนงานญาติเขาอู้แม่ลูก
ให้การให้งาน เรื่องเหตุการณ์ให้งานแม่ว่าต้องห่วงค่ะสุวรรณาถนัดค่ะ
โอ้ยลูกเอ้ยถ้าพวกเขาบอกท่าโลกีเขาเหตุการณ์เหตุงานแต่เขาอู้น่ะเฉดหัวออกหนี้จากบ้านเฮาเลยลูก
โอเคค่ะแม่ค่ะ
แต่ว่า
แต่ยังอีกแม่
นำไปเบิ่งน้อง ป้าตาจะล่าน่ะแม่ลูกกับอีแม่นมหั่นน่ะ
ป้าตาจะล่า
มันอยู่จังใดตอนนี้แม่บ่ใครเห็นหน้าเห็นตา ไปเบิ่งดูน้องนุ่งเขาอยู่จังใดลูก
โอเคค่ะแม่
ถ้ามีเรื่องบ่ดีมารายงานแม่ด่วน
เรื่องนี้บ่ต้องห่วงค่ะสุวรรณาถนัดอยู่แล้ว
โอ้ ยถ้าน้องป้าตาจะล่าได้คือจังลูกสุวรรณาเนี่ยโอ้ยแม่คือสิชื่นน้องชื่นใจลูกเอ้ย แม่เราปลื้มใจน้องลูกสาวของแม่
ป้าแม่ปะเดี๋ยวสุวรรณาจัดการให้ค่ะ
จัดการได้อลูกนะ
ค่ะ
ไปลูกไป
ป๊าดเหงื่อคือหลายแท้ค่ะหิวน้ำบ่คะอ้าย
คนเฮ็ดงานมันก็ฮ้อนแหล้วเนาะ หิวก็หิวแต่ว่าเฮ็ดงานเมื่อยๆจั่งซี้ ถ้าลูกกี้ว่าได้น้ำจักขันนี่คือสิ มีแรงคือสิหายเหนื่อยคันสมมุติว่าได้น้ำจักขันจาก เจ้านายนี่คือสิดี
กะซั้นเดี๋ยว ปาตาจาราสิบอกแม่นมเอาน้ำมาให้เด้อค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
แม่นม
จ้า
ขอน้ำให้ปาตาจาราจักขันแหน่ค่ะ
หิวน้ำจีลูก เอาเดี๋ยวมานุ่ม
แม่นสิเอาให้อ้ายเพิ่นแหมค่ะ
เออเอาเดี๋ยวมานุ่มสิไปเอาน้ำมาให้เด้อ
ขอบคุณหลายๆครับแม่นมครับ
โอ้ยแม่ก็เหี้ยแตกแล้วล่ะ
ปาดปะตาจะล่า บ่ได้ไปคบคนสันต่ำจังสันบ่ได้
เดี๋ยวถาน้ำสักหน่อยเด้ออ้ายแม่นมได้น้ำไป
บ่เป็นหยังครับ
ได้แล้วลูกได้แล้วได้แล้ว
ค่ะ มาแล้วค่ะ
เอานี่
อ้าย สีน้ำค่ะ
ปะตาจะล่า ปาด
เอาเลยคือเฮ็ดจั่งซี้
ไปยังก็ทำตัวเกิดก็บอกสันต่ำซะนี่ ขยะขยังกลับบ้านเขาเย่เดี๋ยวนี้
เอาน้ำมาให้เพิ่นไหมค่ะ
เอา
ฮัลโหลเจ๊ฮัลโหลเจ๊
อยู่ทางพี่
แล้วเธอกินน้ำไปกินน้ำไป
มาหยัง
โอ้ไม่ได้กินจังได
เอา
ถ้าลูกจี
ครับ
เดี๋ยวแม่นมสิไปปลอบใจให้ดอกว่าต้องยากดอกเด้อ
ฝากแม่นมหน่อยด้วยครับ
เออบ่ยากบ่ยากเดี๋ยวแม่สิไปปลอบใจให้
ขอบคุณแม่นมหลายๆครับ
โอ้ยเจ้าบ่หยังกูเนาะ
อิ่มไป
โอ้ยอีแมงว่าท่านได้กินอยู่
แม่ ป้าตาจะลาดทำงามไหนแล้วแม่
ไม่ยังลูกสุวรรณา
ไปตั้งหน้าให้ผู้ชายกินแล้วก็ไปเซ็ตเหนื่อยเขาพร้อม
ปานนั่นติดปะตาจะลา
กระยะกระแยง
เอาน้ำไปเพิ่นซื่อๆไหมคะแม่
ลูกแค่ได้จังใด ปะตาจะลา
ปาตาจะไล่เห็นเขาเจ้าเมื่อยก็เลยเอาน้ำไปสู้เพิ่นกินซื่อๆไหมค่ะ
เมื่อยมันก็เฮ็ดบ่ได้แบบนั้นลูก บักทาลูกกี่เขาเป็นแค่คนจันทาน เป็นคนไส้เจ้าของเป็นไผ ไปเฮ็ดแบบนั้นมันบ่เหมาะบ่ควร
ขยะขยงค่ะแม่จ๋า
มาใกล้ๆมึงดูแม่นม
จ้าไปแล้ว
แม่น้องเด็กโตดีแม่
ค่ะโอ้ยเขาหิวน้ำก็เลยเอาน้ำไปให้กินซื้อดอกเจ้าค่ะ
แม่นบ่ มันสมควรบ่เขาเป็นเจ้านายเขาเป็นแค่จันทานเป็นแค่คนใส่
จ้า จ้า
ทีหลังจะพาลูกพาเต้าพาลูกพาหลานเขาเฮ็ดแบบนั้น
จ้ากันที่หลังก็ถือว่าพาไปดอกแต่ว่าก็เห็นเขาเมยเขาลากก็เห็นเขาเฮียแตกเฮียแตนก็เลยพาเขาเอาน้ำไปให้กินซื้อๆสันดอก
เขาเป็นคนใส่เฮา
จ้า
บ่แม่นเฮาสิไป เป็นคนใส่เขา
จ้า
ทีหลังเจ้าอย่าพาลูกพาหลานเป็นจังซั่น
จ้า
จำไว้เด้อปาตาจารา
ค่ะแม่
ลูกน่ะมีคู่หมั้นคู่หมายสิแต่งงานมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่จะไปเฮ็ด จำคำแม่เว้า
เอาเจ๊
ยังไง
ผู้ชายมึงจะแต่งงานมือนี่บ่ฮู้เรื่องอยู่ติแล้วนี่มึงมานอนอยู่นี่
ผู้สาวใดเดี๋ยวนี้
เอาผู้ชายมึงอะเด้มึงจักอยู่ติ
ป้าตาจะล่านะ
เออไปจอบฟังมาเมื่อกี้นี่บ่ฮู้เรื่องกับเขาอยู่ติหามึงเออฮะ
ถ้าลูกจี
เอายาย
ปาจาจาราสิแต่งงานแล้ว
บอกแล้วเขาฮู้จักโดนแล้วเขาบอกอยู่เนี่ยเออ
เอา หูจักเลยสิ เจ้าไปหูจักว่าจะใส่
ขอจอบฟังอยู่เด้
โอ้เขาสิแต่งงานแล้วแม่ก็จะสิว่าจังได
ป้าตาจะล่า
เออ
แม่นี่ลีบอกครับยายเดี๋ยวนี้
แม่นแม่กันนะ
บ่แม่นผมฝันแม่นบ่นี่
บ่ได้ฝัน
โอ
บ่ได้ฝัน้
กูก็ฟังมาเมื่อกี้นี่ละได้ยินเบิด
แม่ก็เป็น
เขาเว้ากันแล้วเนี่ย
จังว่านั่นน่ะแม่ก็เป็นแม่นมเหมือนจะสิให้แม่ว่าจังไดเนาะ
โอ
บ่ได้เป็น้แม่เขาก็ได้เขาสิแต่งงานแล้ว
ย
มันแม่นอีหลีบอกครับยาย
แม
เออ่
นยังว่านอนลูก
เขาเว้ากันเบิดบ้านแล้วทุนี้เขาเว้ากันเบิดเลยเด้อเนี่ย
ใครบอกว่าฮักกันนี่บอกความฮักมันเป็นเรื่องสี่บ่ยาย
ได้ก็เป็นแค่แม่นมเขาลูกได้ว่าได้เป็นแม่เขา โอ้กูไปก็ดอก
ปัตตาจาร่า ใส่บอกว่าฮักท่ารูจี เป็นอย่างคือแต่งงานนี้จากกันเป็นจังซี่
อายเป็นลูกจ้างมาลงรักนางเจ้านายใจดีเป็นคนจันทานอย่างทารุจีแต่มอบรักนี้มีค่า
หลงรักเขาแล้วจะรวยหรือจนให้รักนำพาสาวปัตตาจรารักพี่เท่าฟ้าอายทารุจี
พี่คนรับจ้างมาลงรักนางนายจ้างยามนี
ปัตตาจราอายทารุจีจะครองรักนี้ให้อมตะ
้ เชื่อได้อย่างไรพ่อแม่เธอห้ามไม่ยอมลดละ
น้องจะหนีตามพี่ไปเลยละขอสัญญาจะตามพี่ไป
ไม่เชื่อคนดี
เชื่อสิรักจริงขอบอก
อายคนกระจอกลูกจ้างจนจนยากไร้
ไม่เอาอย่าพูดปตาจะราจริงใจ จนรวยจะพูดทำไมขอใจสองเรารักกัน
งั้นไปตามพี่ก่อนพรุ่งนี้จะเข้าพาขวัญ
เราสองจะหนีตามกันสร้างรักนี้นั้นให้ทรงคุณค่า
อายทารุจ
มีน้องปีตา จรา
เราจะรักกันชั่วฟ้าให้โลกเลยว่า
ให้โลกลือว่ารักชั่
รักชั่วนิรันดร์
วนิรันดร์
ไม่เชื่อคนดี
เชื่อสิรักจริงขอบอก
อายคนกระจอกลูกจ้างจนจนยากไร้
ไม่เอาอย่าพูดปตาจะราจริงใจ จนรวยจะพูดทำไมขอใจสองเรารักกัน
งั้นไปตามพี่ก่อนพรุ่งนี้จะเข้าพาขวัญ
เราสองจะหนีตามกันสร้างรักนี้นั้นให้ทรงคุณค่า
ไอ้ทารุจี
มีน้องปตา จรา
เราจะรักกันชั่วฟ้าให้โลกเลยว่ารักชั่วนิรันดร์สองเราผูกพันรักมันความตายเท่านั้น จะพรากจากกัน ไม่เชื่อคนดี
เชื่อสิรักจริงขอ บอก
อายคนกระจอกลูกจ้างจนจนยากไร้
ไม่เอาอย่าพูดปตาจะราจริงใจ จนรวยจะพูดทำไมขอใจสองเรารักกัน